วัดป่างิ้วนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวัน
วันนี้แขกรับเชิญบรรยายพิธีกรของเรานะครับ
พระ วันลอยกระทง ด้วยค่ะ
ที่สามสองวันนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
สวยมากเลยพญานาคงดงาม งดงามมากๆเลยค่ะ งดงาม สวยมากเลยค่ะ อืม สวยมากเลยค่ะวัดอะ
ก็
<chuckles> อืมฮารุนะคะ
ปล่อยข้อปล่อยโศกปล่อยโลกปล่อยภัยนะครับ ตุพิคำขอแปลงโค้งขอ่งหนึ่งชุดครับเนาะ
นี
โอ้อันนี้แม่เป็นจะปูจา
โอ้
ครับเจอเนอร์ท่านใดจะปูจา
ค่ะ ไปชมกันค่ะ
น้ำเต้ารับทรัพย์มงคลนะครับ
นี่ปล่อยโคมลอยนะ
พวงละ59 บาทประทีปประทีปดวงละ 9 บาทที่ตามหน้าธาตุหน้าพระประจำวันก็ได้นะขอพรขออธิษฐานเอาเป็นกุศลนะครับ
โอ้โฮ <chuckles> วันนี้วันลอยกระทงนะคะ
เดี๋ยวจะปูจาโคมไฟห้องปล่อยนะครับ เรียนเชิญเนอะ
<chuckles> มีโคมไฟ มีโคมนะคะโอ้จุดประทีป
เรียนเชิญเนอะคณะสัตยาญาติโยม
ดีค่ะ
เรียนเชิญเนอะจะสามารถทำบุญนะครับตอนนี้
มากเลยค่ะ จุดประทีป
มีพราหมณ์ประจำปีเกิดพราหมณ์ประจำวันเกิดเนอะสถานท่านใดอยากจะร่วมทำบุญยังไม่ได้ปักยอดนะสามารถร่วมทำบุญเอาเป็นอานิสงส์ภาระอานิสงส์นะครับปีไหนมีเตื้อนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวในการเทศนาธรรมเอาอานิสงส์นะครับ
โอ้
ในวันนี้กิจกรรมมาค่ำมาคืนมาแรงนะครับตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะครับก็เป็นกิจกรรมทางหมู่บ้าน
<chuckles> อ๋อ สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ นี้จุดประทีปนะคะ
อันนี้
ประทีป
กิจกรรม
มากเลยค่ะ
ประกวดกระทงนะครับประกวดกระทง
มีประกวดกระทงด้วย <chuckles>
ตามหมวดนะครับ ก็ ยังบักครบเตื้อนะครับ
ค่ะ
รอพร้อมเราจะทำการประกวดนะครับ
<chuckles>
กระทงจาก
<chuckles>
แต่ละหมวดของบ้านปะงิ้วเฮานะครับเก้าหมวดก็ลงครบก่อน
โอ้
ลงครบมา ครับ
สาธุอันนี้พระอุปคุตนะคะ
ตั้ง
งามมากขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระอุปคุตนะคะ
ไม่โอคา ครับ
งามมากเลยค่ะ
อ๋อ แม่โอ้จะปูจาเพิ่มเหรอครับ
<chuckles> ค่ะ
นี่ประกวดเป็นกระทงแต่ละมนแข่งขันครับ
ไปชม นี่คือโคม
ครับ ครับ
สวยมากค่ะ
ครับ มีนะครับของหมู่บ้านนะครับมี
ว้าว
ร่วมบูชานะครับของ ชมรมผู้สูงอายุบ้านพระเหี่ยวเฮาครับ ของน้อง
สวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะมีของขายนะคะ
เข้าหมดครับ
มีของขายทุกอย่าง 9 บาทค่ะ
ไม่หมด
ดูสิคะ กระทงก็ 19 บาทค่ะ ทุกอย่าง 9 บาทหมดเลยค่ะ ทุกอย่าง 9 บาทนะ <chuckles> นี่ มี ของกินเยอะเลยค่ะ ทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
อย่างละ 9 บาทนะคะ
อันนี้นะคะเสียงจากเงินติดล้อนะคะ วันนี้นะคะ เงินติดล้อมาประชาสัมพันธ์นะคะผลิตภัณฑ์นะคะ
ทุกอย่าง 9 บาทนะ
ของเงินติดล้อเนาะ ที่บูธนะคะจะมีน้องๆนะคะ มาแจกของนะคะพรีเมียมให้กับพี่ป้านะอาที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่กาดเมื่อวานนี้นะคะ
มีกระทงนะทุกอย่าง 9 บาทนะคะ
น้องมาจากนะคะ เงินติดล้อสาขาแม่คือนะคะ
กระทงนะคะ นี่ค่ะ มีของขายเยอะเลยค่ะ
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมนะคะ เล่นเกมกับน้องนิดหน่อยนะคะมีกุญแจรถนะคะ
มีเกมค่ะ
กุญแจรถยนต์มอไซค์นะคะ ได้หมดเลยในมือนะคะ มาถือเอามาแลกของพรีเมียมที่บูธได้เลยจะมีน้องๆนะคะหน้าตาจิ้มลิ้มเลยนะสามสาว
อันนี้มี มัจฉาพาโชคด้วยค่ะ นานมีมัจฉาพาโชคด้วย
สามสาวกับหนึ่ง หนุ่ม
ใครได้รางวัลใหญ่ๆนะคะ
มาจากเงินติดล้อแม่คือนะคะ
มัจฉาพาโชค นะคะ
วันนี้นะคะเรามีนะคะเงินติดล้อ
อันนี้เดี๋ยวจะมีการแสดงนะคะ
นะคะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะสินเชื่อจำนำเลขทะเบียนรถ
เดี๋ยวจะมีการแสดงนะ นี้มาลอยกระทงกันตรงนี้นะคะ
มาที่เงิน
นี่
รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะ
โอ้
ได้
อันนี้ <laughs> มาจุดกัน
เงิน
มีปล่อยโคมกันตรงนี้ด้วยนะคะ มาลอยกระทงกันตรงนี้ นี่ <laughs> ลอยกระทง อันนี้เป็นคลองชลประทานนะคะ คลองชลประทานที่อยู่หลังวัดเนาะ นี่ดูสิคะ โอ้ยลอยโคมกัน นะคะ โอ้ยพระจันทร์สว่างสวยค่ะ <laughs> มาพามาชมรอบวัดนะคะ ช่วงกลางคืนเนาะ ในวันลอยกระทงค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกค่ะ ที่มาในงานลอยกระทงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ โอ้
วันนี้เงินติดล้อเรามีข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องนะคะ
มากเลยค่ะ <laughs> โอ
ที่บัตรประชาช้นนะคะที่เป็นหัว 0กับหัว6นะคะ
จ้า
สามารถจะสินเชื่อที่เงินติดล้อได้แล้วนะคะ
จ้ามาให้ชมบรรยากาศนะ
ปกตินี่เราจะรับแค่ บัตรประชาชน
คนไม่เยอะนะคะ ว่าเฉพาะในหมู่บ้านนะคะ
ของไทยปกติเนาะแต่อันนี้นะคะสินเชื่อเพื่อคนต่างชาตินะคะ
คนที่รู้เฉพาะในหมู่บ้านเท่านั้นเอง
ไม่โอนไม่ค้ำรับเงินเลยนะคะ
นะคะ
เหมือนบัตรประชาชนทั่วไปเลยนะคะสำหรับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนเนาะเลขบัตรประจำตัวขึ้นต้นด้วยเลข0นะคะ
จ้า โอเคค่ะเดี๋ยวไว้วันหลัง มีโอกาสจะไปถ่ายมาให้อีกค่ะนี่นะ
หรือขึ้นต้น